ศูนย์อุบัติเหตุโรงพยาบาลบางปะกอกรังสิต 2 พร้อมให้บริการตลอด 24 ชั่วโมง รวมทั้งทีมแพทย์พยาบาลและรถพยาบาลฉุกเฉินพร้อมกับอุปกรณ์ที่ทันสมัย และช่วยเหลือผู้ป่วยได้รวดเร็วและปลอดภัย ภายใต้มาตรฐานการบริการอย่างสูงของโรงพยาบาลในเครือบางปะกอกและปิยเวช อีกทั้งทางโรงพยาบาลยังมีทีมแพทย์เฉพาะทางที่เกี่ยวข้อง ทั้งยังมีศูนย์เอ็กซเรย์ด้วยระบบคอมพิวเตอร์ และห้องผ่าตัดที่พร้อมรับมือในเวลาฉุกเฉินตลอด 24 ชั่วโมง รวมถึงการประสานข้อมูลทางการรักษาเมื่อผู้ป่วยได้รับประโยชน์อย่างสูงที่สุด โรงพยาบาลบางปะกอกรังสิต 2 ยังมีกุมารแพทย์พร้อมดูแลลูกหลานของท่านตลอด 24 ชั่วโมง เพราะลูกหลานของท่านจะต้องได้รับการดูแลอย่างดีที่สุด เพราะเราเป็นโรงพยาบาลเอกชนชั้นนำด้านการรักษาพยาบาลอย่างมีคุณภาพ ตามมาตรฐานวิชาชีพด้วยราคาที่เหมาะสม เพราะเราดูแลด้วยหัวใจ โรงพยาบาลบางปะกอกรังสิต 2